สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับวันนี้พบกับครูเติ้ลนะครับ ในรายวิชาสุขศึกษานะครับ ชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่3นะครับ เรื่องคุณค่าของครอบครัวนะครับ โดยนะครับวันนี้นะครับครูเติ้ลจะให้นักเรียนนะครับ รับชมคลิปนะครับการสอนนะครับ เรื่องของครอบครัวนะครับ ท่านนักเรียนพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยนะครับ
นักเรียนเคยสังเกตไหมคะ ว่าคนเราเนี่ยมีลักษณะนิสัยและพฤติกรรมที่แตกต่างกันไป มันเกิดจากการเลี้ยงดูนะคะ ที่แต่ละครอบครัวเนี่ยไม่เหมือนกัน อยู่ในครอบครัวที่มีความแตกต่าง ลักษณะนิสัยและพฤติกรรมที่แสดงออกก็มีความแตกต่างค่ะ นั่นเพราะว่าครอบครัวเนี่ยเป็นสถานที่แรกที่เลี้ยงดูเราเนี่ยจนเจริญเติบโต ทั้งคอยสั่งสอนให้เราเป็นคนดีนะคะ และการที่นักเรียนเนี่ยอยู่ในครอบครัวที่อบอุ่นพร้อมหน้าพร้อมตากันนะคะ สมาชิกในครอบครัวก็รู้จักช่วยเหลือกัน นักเรียนอาจจะช่วยคุณพ่อคุณแม่ล้างจาน อาจจะช่วยคุณพ่อคุณแม่กวาดบ้านนะคะ ก็ทำให้เกิดความรัก ความห่วงใยและความสามัคคีนะคะ ซึ่งมันคือพื้นฐานสำคัญที่ทำให้นักเรียนเนี่ยกลายเป็นเด็กดีเป็นคนดีนะคะ เจริญเติบโตขึ้นมากลายเป็นคนที่ดีในสังคมนะคะ มาดูความแตกต่างของครอบครัวกันบ้างนะคะ แต่ละครอบครัวเนี่ยเขาจะมีการเลี้ยงดูที่แตกต่างกันทำให้เกิดพฤติกรรมและลักษณะนิสัยที่มันแตกต่างกันนะคะ เรามาดูรูปแบบของครอบครัวกันดีกว่าค่ะ ว่าในปัจจุบันนี้มีครอบครัวแบบไหนกันบ้าง อย่างแรกนะคะ คือครอบครัวเดี่ยว Single Family นะคะ ก็คือกลุ่มคนเนี่ยตั้งแต่2คนขึ้นไป ใช้ชีวิตร่วมกันและมีความสัมพันธ์กันเป็นครอบครัว จะประกอบไปด้วยผู้ชายกับผู้หญิงอยู่ด้วยกันเป็นสามีภรรยา หรือว่าพ่อแม่แล้วก็ลูกนั่นเอง แล้วปัจจุบันนี้นะคะก็จะรวมไปถึงครอบครัวเนี่ยที่มีสมาชิกเป็นผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศด้วย ไม่ว่าจะเป็นคู่ชีวิตชายกับชาย คู่ชีวิตหญิงกับหญิง คู่ชีวิตชายกับกระเทย ซึ่งอาจจะมีลูกติดหรือว่ามีบุตรบุญธรรมเข้ามาด้วยนะคะ ซึ่งในปัจจุบันก็มีความเปิดกว้างมากขึ้นนะคะ ก็ทำให้มีครอบครัวเดี่ยวเนี่ยมากขึ้นค่ะ แบบที่2นะคะ ครอบครัวขยายหรือว่า extended family คือกลุ่มคนนะคะ หลายคนเลย มีญาติพี่น้องเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนะคะ มีความสัมพันธ์กันเป็นครอบครัวนะ เมื่อกี้เราบอกว่าอยู่กันแค่พ่อแม่ลูกใช่ไหมคะ แต่อันนี้เนี่ยจะมีญาติเข้ามาอยู่ด้วย ไม่ว่าจะเป็นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย ลุงป้าน้าอาหลานนะคะ อยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่เลยนะคะ หรือว่าก็รวมไปถึงผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศอยู่ด้วยก็มีนะคะ ในปัจจุบันนี้เนาะ แบบที่3นะคะ ครอบครัวพ่อแม่เดี่ยว Single Parent Family ก็คือกลุ่มคนตั้งแต่2คนขึ้นไปเขาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน มีความสัมพันธ์กันเป็นครอบครัวนะคะ อาจจะเป็นพ่อหรือแม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยอยู่กับลูก หรือว่าผู้ปกครองคนเดียวเนี่ยอยู่กับเด็กนะคะ แล้วก็รวมไปถึงครอบครัวพ่อแม่เดี่ยวของผู้มีความหลากหลายทางเพศด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นกระเทยกับลูกติดหรือว่าลูกบุญธรรมนะคะ และแบบที่4นะคะ คือครอบครัวข้ามรุ่น Skipped Generation Family ก็คือกลุ่มคนตั้งแต่2คนขึ้นไป ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันและมีความสัมพันธ์กันเป็นครอบครัว โดยจะมีหลานเนี่ยอยู่กับปู่กับย่า หรือว่าหลานอยู่กับตากับยายนะคะ เนื่องด้วยเนี่ยปัจจุบันเนี้ยพ่อแม่นะคะจะทำงานเป็นหลักนะคะ ก็จะไม่มีเวลาเลี้ยงดูลูกก็อาจจะ พาไปให้คุณปู่คุณย่าหรือคุณตาคุณยายเนี่ยช่วยดูแลนะคะ หรือว่าพ่อแม่เนี่ยมีความหย่าร้างกันนะคะ ไม่ได้อยู่ด้วยกัน ทำให้ไม่สามารถเลี้ยงลูกได้ เพราะก็อย่างที่บอกว่าต้องทำงานใช่ไหมคะ หรือว่ามีสมาชิกในครอบครัวเนี่ยเสียชีวิตนะคะ หรือว่าปัจจุบันนี้ก็รวมถึงครอบครัวที่มีความหลากหลายทางเพศด้วยใช่ไหมคะ เขาก็ทำงานเหมือนกันนะคะ ก็อาจจะไม่มีเวลาเลี้ยงดูนะคะ เลยต้องส่งให้ไปอยู่กับคุณปู่คุณย่าหรือคุณตาคุณยายเลี้ยงดูแทนนั่นเองค่ะ
เป็นยังไงบ้างนะครับ เมื่อนักเรียนได้รับชมคลิป จากที่ครูเติ้ลให้นักเรียนดูนะครับ หวังว่านักเรียนนะครับคงได้รับความรู้พอสมควรนะครับ ต่อไปนะครับครูเติ้ลมีใบงานให้นักเรียนทำนะครับ มีทั้งหมด 8 ข้อนะครับ ตอบคำถามนะครับ เมื่อตอบเสร็จแล้วให้นักเรียนระบายสีให้เรียบร้อยนะครับ การส่งงานนะครับก็คือถ่ายรูปคู่กับใบงานนะครับ ส่งลง ในไลน์กลุ่ม นะครับ ที่สำคัญนะครับ ส่วนใหญ่ลืมกันมากเลยนักเรียนก็คืออย่าลืมเขียนชื่อให้เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ